ปังปุริเย ยอดรับชมพุ่งสูงปี๊ดหลังตากล้องโฟกัสลิซ่า BLACKPINK ที่งาน MVA Awards ชาวเน็ตต่างชาติคอมเมนต์แบบนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ ล่าสุดค่ะที่น้องๆ BLACKPINK นะคะ ได้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกา เข้าร่วมงาน 2022 MTV Video Music Awards ค่ะ หรือ VMA Awards ปีนี้นะคะ จัดขึ้นที่ Prudential Center ค่ะ BLACKPINK ได้รับรางวัล Best Metaverse Performance ค่ะ อย่างเป็นทางการ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกในหมวดหมู่นี้นะคะ ได้ถูกรวมอยู่ในงานประกาศรางวัล ดังนั้น BLACKPINK จึงสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะศิลปินคนแรกค่ะในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้ ส่วนสาวลิซ่าเองค่ะ ได้กลายเป็นศิลปินคนแรกและคนเดียวในตอนนี้นะคะ ที่ได้รับรางวัล Best K-pop จากอัลบั้มเดี่ยวของเธอค่ะ ที่มีชื่อว่าลาลิสาบนเวทีค่ะ สาวลิซ่าได้กล่าวขอบคุณโปรดิวเซอร์แท็ดดี้ขอบคุณ YG Entertainment ขอบคุณริงและลิซ่าค่ะ ได้กล่าวขอบคุณสมาชิก ขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษ ขอบคุณ member เป็นภาษาเกาหลี และปิดท้ายค่ะคำว่าขอบคุณค่ะ เป็นภาษาไทย ยอดรับชมสาวลิซ่าโฟกัสคลิปนี้นะคะ ที่งาน MTV ได้ไทย แตะอยู่ที่ 250,000 กว่าวิวค่ะ ในส่วนของ Video Music Awards นะคะ ได้มีการถ่ายลิซ่าค่ะ มีการยืนอยู่บนเวทีค่ะ ขอบคุณรางวัล ยอดวิวแตะอยู่ที่ 5 ล้านกว่าวิวค่ะ ในเวลาอันรวดเร็ว เรามาส่องชาวเน็ตต่างชาตินะคะ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลิซ่าเธอดูสวย เท่ เก๋ cool เธอมีพรสวรรค์ และเธอคือที่รักของทุกคน นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบ เธอถูกกำหนดไว้แล้วให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลก ใครก็ไม่สามารถปิดกั้นได้ เธอพูดสามภาษา มันบ้าไปแล้ว ฉันไม่รู้ว่าจะร้องไห้ทำไม ทุกครั้งที่ดูลิซ่า ยินดีด้วยนะ มิสลิซ่า oh my god ยอดดู 5.3M ในตอนนี้ ลิซ่าเธอไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเธอชนะรางวัล แต่พวกเขาไม่ได้แจ้งว่าลิซ่าได้รับรางวัล ดังนั้นเธอจะมีปฏิกิริยาที่ดูสมจริงมาก ขอแสดงความยินดีกับสาวลิซ่าอีกครั้งด้วยนะ เธอเหมาะสมกับรางวัลนี้มาก ขอแสดงความยินดีกับสาวลิซ่า Best Metaverse Performance Best K-pop with Lalisa ขอบคุณเท็ดดี้ที่แต่งเพลงนี้ให้ลิซ่าเธอเก่งที่สุด และยินดีอีกครั้งด้วยนะกับลิซ่าคนเก่ง ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ